หนึ่งสิ่งที่ปกป้อง ตัวคุณจากพลังงานลบ สิ่งนั้นก็คือ คุณจะต้องมีขอบเขตในตัวคุณคำว่าขอบเขตก็คือ การที่คุณแคร์ความรู้สึกของคุณเอง การที่คุณเคารพ ให้เกียรติตัวคุณเอง ความหมายคืออะไร ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีจากพลังงานลบ ที่คุณได้รับมาแล้วคุณไม่โอเค คุณจะต้องหยุด คุณจะต้องหยุดพลังงานลบนั้นด้วยการที่โอเค หาวิธี ฉันไม่รับสิ่งนั้นแล้ว ถ้าสมมุติว่าคุยอยู่กับเพื่อน เพื่อนพูดเรื่องเงิน เงินไม่พอใช้ แล้วคุณไม่โอเค เพราะถ้าคุณอยู่ณตรงนั้น คุณก็จะไหลกับเพื่อน ก็จะรู้สึกไม่ดีตาม ฉะนั้นวิธีปกป้อง คุณควรออกจากสถานที่ตรงนั้น ออกจากตรงนั้นซะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่จากสถานที่ตรงนั้น เพราะมันจะทำให้คุณมีพลังงานที่ลบหรือเป็นพลังงานที่ต่ำ เงินจะจากคุณแน่นอนนะคะ นั่นคือวิธีการเลี่ยง ซึ่งครูใช้วิธีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆพูดเรื่องเงิน เงินไม่ไม่พอใช้ครูจะปกป้องตัวเองทันที แต่ถ้าคุณอยากรู้วิธีการปกป้อง คอร์สเก้าความลับ สร้างพลังงานเสกเงิน ครูสอนเรื่องนี้โดยเฉพาะ ครูสอนเรื่องเงินโดยเฉพาะ ถ้าคุณมีพลังงานต่ำหรือพลังงานลบเรื่องเงิน คุณจะได้เข้าใจและ เสกเงิน เข้าบัญชีจากทุกทิศทุกทางไปด้วยกัน ใครนะคะที่เห็นคลิปนี้สนใจทักมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี พี ไอ เอ็ม เอ ไอ หนึ่งสองแปดแปด ค่ะ